ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
นี่ใจเย็นๆ
พบกับช่อง joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปบุกบ้านน้องมันนี่นะคะเจ้าของบอกว่ามันนี่เนี่ยมีปัญหาเยอะมากๆนะคะ
โอ้โห เตรียมให้อาจารย์มาสอนแล้ว ไม่มันงับ แฟนพี่แนนไปแล้วครั้งหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นอาการเห่านะคะ เวลาที่มีคนเคาะประตู คนเข้าบ้าน
นี่
ขู่แล้วก็กัดคนนะคะ
เออ
แม้กระทั่งคนในบ้านยังโดนกัดเลย เราไปดูกันนะคะว่าปัญหาเยอะแยะแบบนี้เนี่ยจะฝึกได้ไหมนะคะใน3ชั่วโมงนะคะ
คงก็คือแบบ
แล้วนี่ก็เป็นอาการที่เวลาคนเข้าบ้านนะ เขาจะทำเหมือนกับฟึดฟัดหงุดหงิดนะ เจ้าของบอกว่าจับตัวไม่ได้เลยนะคะ ถ้าจับปุ๊บกัดปั๊บนะคะ ตัวแค่นี้ฤทธิ์เดชเยอะมากจริงๆนะคะ ตอนนี้เราพยายามจะใส่สายจูงเขาก่อนนะ เวลาฝึกน้องหมานะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ก็พูดอยู่ทุกคลิปเลยนะคะว่าต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็มีอารมณ์ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็นิ่งมากๆนะคะ เราจะต้องสื่อสารให้เขารู้ให้ได้นะว่า เราไม่ได้มาทำร้ายเขานะ
โอ้โหเหนื่อยป่ะ
ถ้าเราสื่อสารได้แล้วเนี่ย น้องหมาจะค่อยๆสงบลงเองนะคะ
เก่งมานี่มามานี่มาเก่งไม่มีอะไร
แล้วก็คือไม่ตีย้อนหลัง เขาจะไม่รู้อะไรเลย
เนี่ยดูฤทธิ์มันนะ มันตัวเล็กก็จริง มันกัดแบบเหมือนจะไม่เจ็บนะ แต่จริงๆก็เจ็บนะคะ เพราะว่าฟันเขาคมนะคะ แต่เวลาที่เขากัดเนี่ย นอกจากใจเย็นแล้วเราต้อง ทำว่าเราไม่กลัวด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวน้องหมาที่แบบดุขู่หรือว่ากัดเนี่ย เขาก็จะยิ่งเอาใหญ่นะ คิดว่าเขามีอำนาจเหนือเรานะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาคุมเรา แล้วก็คุมที่ของเรานะคะ
ไม่ได้จับเลย ลองไหม ลองจับ
ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ น่าจะแบบ 30 นาที 40 นาทีนะ ก็เริ่มจับตัวได้นะ เวลาที่เขาเริ่มไว้ใจเราแล้ว เราถึงจะเริ่มฝึกนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไปทีละปัญหาทีละเรื่องใจเย็นๆนะคะ คลิปที่ไปสอนที่บ้านทุกคลิปนะ จะค่อนข้างยาวนะ บางคลิปเราก็จะตัดให้สั้น เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆอาจจะเบื่อนะคะ มานั่งดูแบบนี้ แต่บางอันที่มีประโยชน์ก็ไม่อยากตัดเยอะนะคะ เวลาที่น้องหมาอ้าปากนะคะ ก็คือเขาผ่อนคลายนะคะ แล้วเขาก็จะยอมจำนนให้เรานะ การยอมจำนนมันค่อยๆนะ มันไม่ได้อยู่ดีก็จำนนนะ ตอนนี้เราจะมาฝึกเรื่องเสียงเคาะประตู เวลาที่เขาได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกปุ๊บ เขาก็จะเห่าทันทีนะ เราต้องปรับพฤติกรรมใหม่นะคะ แล้วก็ให้เขาจำใหม่นะว่าเวลาที่มีการเคาะประตูหรือว่ามีเสียงอะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเห่านะ ไม่จำเป็นต้องกังวล ไม่จำเป็นต้องวิตกจริตนะคะ เมื่อไหร่ที่เห็นว่าเขาว่าง่ายนะ จังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่อนุญาตให้เขาเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็จะลองให้เจ้าของฝึกนะคะท่าง่ายๆก่อน เพื่อที่จะเตรียมไปฝึกเรื่องที่ยากๆนะคะ ซึ่งมีมากมายจริงๆสำหรับบ้านนี้นะคะ เรามาทดสอบกันนะคะ
คอค่ะให้น้อง
ว่าเวลาที่เขานอนผ่อนคลายแบบนี้นะ แล้วมีเสียงเคาะก๊อกก๊อกแล้วเขาจะลุกหรือเปล่านะคะ ไม่ลุกนะคะแสดงว่าผ่อนคลายจริงนะ
เรา ก็ลอง เคาะ เวลาน้องอุ้มนี่คนอื่นจับได้ไหม
ขู่ค่ะแล้วก็แบบ ดิ้นหนีเลย
ต่อไปเป็นการฝึกเรื่องเวลาเจ้าของอุ้มแล้วน้องหมาดิ้นนะคะแล้วก็กัดคนอื่นนะคะ
ถ้าเกิดว่าเขาขู่คนอื่น ให้เราพูดว่าไม่
ตอนนี้ก็คือเขาว่าง่ายดีนะ ไม่กัดครูนะ ดีใจด้วยนะคะ
ลองไปข้างนอกแล้วขอไหม ขออีก สมมติเขาเริ่มจะเห่าเรา แค่นี้พอ ทีนี้เขาไม่เห่าแล้วตอนนี้ เข้ามาได้ ให้คนเข้าตอนหมาไม่เห่า ถ้าเห่าปุ๊บบอกไม่ ไม่ แต่ว่าจังหวะที่คนเข้าต้องตอนที่เขาเงียบ ถ้าเขายังเห่าอยู่ไม่ให้เพื่อนเข้า
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาจะจำว่า เขาต้องเห่าเวลาคนมา
อ๋อ
น้องบอกคือเขาว่าเข้ามาได้ค่ะ
เข้ามาได้ค่ะ
ถ้าเกิดเขาจะเห่าบอกไม่
ไม่
ตอนนี้สามารถฝึกเรื่องการเห่าที่ประตูได้แล้วนะคะ
เดิน
หรือก็เรียกว่าการฝึกเรื่องหวงอาณาเขตนั่นเองค่ะ
เนี่ยให้ทำแบบนี้ทุกครั้งเลยที่เพื่อนเรามาดูดิ แต่ต้องค่อยๆลองดูข้างล่าง
ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของอาการหวงนะคะ เวลาที่คนอุ้มเขาเข้าคอกนะคะ แล้วกำลังจะเอามือออกเขาจะหันมางับเจ้าของนะ
จะไว้กัดอย่างนี้ตลอดเลย
ซึ่งเป็นเรื่องที่ประหลาดมากเลยน้องหมาปอมเนี่ย
ทำไม
ทำไมมีปัญหาอะไรแปลกๆนะคะ
ตอนที่มันอยู่แล้วเขาจะ
ให้แก้หลายเรื่องนะคะ
ต้องทำให้ชินค่ะ เข้าไปในห้องมันก็คือห้องมันแล้วมันก็จะหวงอาณาเขต
ใช่
ก็เราก็ทำบ่อยๆค่ะ
เพราะว่าคือเขาห่วงทุกอย่างเวลาเข็นกรงตุ๊กตาที่นอน
ไม่
อืมใช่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 
มันยิ่งเหงา
โอเคค่ะต่อไปก็จะพาน้องมันนี่ลงไปข้างล่างทดลองฝึกนะคะแต่มันนี่มีอาการชอบหมุนตัวนะ
แต่มันจะบอกว่าไม่ นี่อันนี้ เราต้องบอกไม่ ให้เขาหมุน
ถ้าเกิดหมาของเพื่อนๆตัวไหนที่ชอบหมุนตัวแบบมันนี่นะ
เพราะว่าเวลาเขาหมุนตัวมันเหมือนกับกิจกรรมทำให้เขาเครียด
เราต้องหยุดให้เขาอยู่เฉยๆนะคะ เพราะอาการหมุนตัวคืออาการวิตกจริตนะคะขี้ตกใจนะ
มันเป็นหมาขี้กังวลมันเลยหมุนบ่อย
แล้วมันก็จะนำพาไปสู่ความดุก้าวร้าว คือเขากัดพอเขาตกใจ
ถ้าหมุนแล้วเราไม่ห้ามมันก็จะเริ่มกังวล
พอเขาตกใจแล้วกัดบ่อยๆ ก็จะกลายเป็นก้าวร้าวงี่เง่านะคะเวลาเราจะไปข้างนอกนะคะ เราก็จะเจอบันไดแบบนี้นะ ถ้าน้องหมาของเพื่อนๆบางตัวที่กลัวบันได
เก่งมากค่อยๆค่อยๆ
เราก็ต้องฝึกให้เขาขึ้นลงบันไดเองนะ
เก่งมาก
เขาจะได้แบบกล้านะคะที่จะเดินออกไปข้างนอกนะคะ
ถ้ามันจะนำก็กระตุกเบาๆ
โดยที่ไม่ต้องอุ้มนะคะ หรือถ้าเป็นบันไดที่ชันมากๆก็แนะนำให้อุ้มค่ะ
ถ้าไม่ให้ดมก็
เจ้าของอยากให้มันนี่นะเวลาลงมาเดินข้างล่างเนี่ยไม่พุ่งไปกัดหรือว่าเห่าใครนะคะ
ถ้าไม่ให้ดมก็ปิดแล้วก็เดินไปเลย
ถ้าเขามีจิตใจมั่นคงแล้วเวลาที่เราเดินผ่านเขาก็จะไม่งี่เง่าแล้วก็ไม่พุ่งไปหาคนแปลกหน้าที่อยู่ดีๆนั่งอยู่แบบเนี้ยปกติเขาจะพุ่งเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่พุ่งแล้วนะคะ
ทำให้ดูเลย นี่
เมื่อกี้ก็คือคลิปตัวอย่างที่เจ้าของอัดเอาไว้ให้เราดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึก แต่หลังจากที่ฝึกแล้วนะมันนี่มีจิตใจมั่นคงนะคะ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่งี่เง่านะ เวลาที่คนเดินผ่านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกเรื่องที่เขากัดยามนะคะ พี่ยามเกรงน่าดูเลย
คอย
วันนั้นผมจะหยิบของไม่ให้ผมหยิบเลยวันนั้น
ย่อตัวลง
ย่อยังไงครับ
ย่อไม่ต้องจับไม่ต้องจับย่อตัวลงค่ะเหมือนเราย่อตัวลง
แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับค่ะ
เกร็ง
นี่พี่เก่งพี่ไม่ต้องกลัว กล้าจับปะ
กล้าครับ
งั้นลองจับดู จับแล้วก็ตรงเกาๆค่ะ เกา เก่งเก่งคอเก่ง
อืม
เก่งมาก นั่งลงคอย ลองจับใหม่ค่ะ เกาๆเกา คอเก่ง เวลาจะจับเขาให้ทำแบบ ให้ย่อตัวลงก่อน ไม่ทำให้เขาตกใจ ช้าๆ
ผมก็จะกำลังจะย่อเก็บไอ้นั่นแหละครับเขาก็โดดตรงขึ้นมาผมก็ยืนตรงขึ้นอีกผมไม่ตีเลย นิ่งเลยทีเนี้ย
ดีใจกับพี่ยามด้วยนะคะ ว่าตอนนี้พี่ยามจับมันนี่ได้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นลงบันไดคล่องขึ้นมากๆเลยนะคะ วันนี้เราฝึกไปหลายเรื่องมากๆเลยไม่ได้นับเลยนะว่ากี่เรื่องนะคะ
เก่งลูกเก่งลูกเจ้าของลองไหม
อ่า
เก่งมาก โอ้เก่งมากเจ้าของมันดูแบบมั่นใจมั่นใจ
มา มาฝั่งนี้
โอเคอีกรอบนึง
มา
รอบนึงอีกรอบ
เก่งมาก
เก่งมากเดินแบบมั่นใจโอเค
แล้วก็เคาะประตูสำเร็จนะคะ ไม่มีครูอยู่ในบ้านสักคนนะ ให้เจ้าของทำเอง เจ้าของสามารถทำได้นะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องการฝึก หวงของนะคะ มันนี่จะหวงของเล่นมากๆ เวลาที่มีคนจะจับจะหยิบเนี่ย เขาจะกัดนะคะ แล้วก็ขู่ แล้วก็สะบัดของเล่นแรงๆนะ
นั่ง
เพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ
คอย
ถ้าน้องหมาของเพื่อนๆ เล่นของเล่นแล้วก็สะบัดหัวแรงๆนะ เราต้องหยุดพฤติกรรมนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าการที่เราปล่อยให้เขาเล่นของแบบกัดสะบัดเนี่ย เป็นการปลูกฝังให้เขาก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ดุแล้วก็กัดคนได้ในอนาคตนะคะ
เวลาขอก็ต้องของอยู่นิ่งๆนะ
แล้วก็เรื่องที่พี่ยามขึ้นมาส่งของนะคะ ให้เจ้าของห้อง ทุกครั้งที่ขึ้นมาเนี่ย มันนี่จะพุ่งไปกัดเขานะ เวลาที่เขาหยิบของเข้ามาส่งในห้องนะคะ หรือว่าก้มเก็บของอะไรก็ตามนะ มันนี่จะพุ่งกัดแล้วก็เห่าเยอะมากๆ เวลาที่เคาะประตู
ถ้าเขาจะพุ่งออกมา
แต่เมื่อกี้นี้ไม่เห่านะคะ เดี๋ยวจะลองให้พี่ยามยกของเข้ามาในห้องนะ
พี่หยิบให้เจ้าของห้องหน่อยพี่หยิบของให้เจ้าของ
ลองหยิบของแล้ว
หยิบเลยค่ะ พี่หยิบเลย หยิบเลย
ไม่สนใจเลย
พี่หยิบเลยแล้วก็ยื่นให้เขาเลยค่ะ
อืม
ทำเลยค่ะทำเลยค่ะ
เขาได้ดมกลิ่นผมที่นอนก่อน
พี่ทำเลยพี่ทำเหมือนปกติอ่ะ
ยก
โอเคยกเลยพี่ยกเลย ยกเข้ามายกเข้ามาวางเลยค่ะ
อ่ะลองยกเข้ามา
ไม่ต้องเข้าไปไกลก็ได้ใกล้ๆหน่อยก็ได้
ยกเข้ามาค่ะพี่
พี่เดินเข้ามาเลยค่ะ
วางนี่ค่ะ ไปแล้ว ปกติก็คือจะอยู่ตรงนี้นะ
นั่นแหละพี่ยกเลยพี่ยกเลย
อ่ะ
อย่างนี้เขาไม่เป็นไรแล้วครับ
ยกเลยพี่ยกเลยพี่ไม่ต้องทำช้าๆพี่ยกธรรมดา ไม่ต้องกลัวเขา
เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปพี่ยามสามารถมาส่งของได้แล้วดีใจด้วยนะคะ
ถ้าเขาจะเรียกของเราบอกไม่
นี่ก็คือบรรยากาศการไปฝึกที่บ้านของแต่ละเคสนะคะ เราก็จะฝึกเรื่องนั้นเรื่องนี้วนไปวนมาซ้ำๆนะ จนกว่าเราจะรู้ว่าเจ้าของเนี่ยเข้าใจจริงๆ แล้วก็สามารถทำได้นะ เจ้าของอาจจะทำได้แบบไม่เต็มร้อยเหมือนกับ
เราแค่เล่น
บอย
ครู แต่ก็สามารถนำเทคนิคนะ แล้วก็วิธีการไปใช้ต่อได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
เขาออกไปแล้วเราดึงของขึ้น
เพราะฉะนั้นการไปสอนบ้านเนี่ยมีประโยชน์มากๆสำหรับ
ก็ใส่มือ
ลูกค้านะคะที่เขามีปัญหาที่บ้านแบบนี้นะคะ
เรื่อง
ที่ไม่สามารถมาแก้ที่โรงเรียนได้อะแต่บางเรื่องก็ต้องมาแก้ที่โรงเรียนนะคะ
แต่จริงเราไม่ได้เมื่อกี้
เราก็ต้องดูเป็น
หยิบเอามาจากไหนไม่รู้หนูก็ไม่รู้แบบ
เคส by เคสไปค่ะ
ไม่
ตั้งแต่เล็ก
ไม่ ไม่
อันนี้ก็ฝึกเรื่องกัดทิชชู่นะคะ เวลามีทิชชู่ในครอบครองเนี่ยจะดุมาก
แล้วเราก็แกล้งลองเผลอดูแกล้งแบบแกล้งเผลอแบบ
ค่ะ
แกล้งทำนู่นทำนี่เล่นแต่จริงๆเรามองอยู่นะ
ค่ะ
ถ้ามันเข้ามาใกล้ทิชชู่ไม่
อ๋อ
อีกหน่อยพอทิชชู่หล่นมันจะได้ไม่เล่นไง
อ๋อ
แต่เราต้องฝึกตอนเราอยู่ก่อนอะไม่งั้นพอเราไม่อยู่เราฝึกไม่ได้
ค่ะ อันนี้ก็คือพยายามเลี่ยงเก็บทุกอย่างเลยแต่ก็ไม่รู้ไปเอามาจากไหนอยู่ดี
เนี่ยพอเขาถอยออกไปเขาไม่เอาละเราก็เก็บขึ้นเอาไปทิ้ง
อืมก็คือรู้แล้วว่าไม่เอา
การฝึกสุนัขนะคะ เรื่องของพฤติกรรมนะ เราใช้จิตวิทยาในการฝึกนะคะ ถ้าน้องหมาเกรงใจเราเมื่อไหร่นะ ไม่ใช่กลัวนะ ถ้าเกรงใจ ทุกอย่างที่ดื้อ ทุกอย่างที่เราไม่อยากให้เขาทำนะ เราจะฝึกได้นะคะ เพราะว่าเขาเกรงใจเราค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ อยากให้เพื่อนๆมุ่งเน้นไปในเรื่องของพฤติกรรมนะคะ การเข้าใจน้องหมานะ แล้วก็การใช้จิตวิทยาให้ถูกต้องถูกจังหวะนะคะ กับเรื่องราวที่เขาเป็นนะคะ อันนี้ก็ฝึกเรื่องที่เขาหวงกรงนะคะ เวลาที่คนเข้าไปเนี่ยเขาจะงี่เง่ามากนะเราก็พยายามฝึกให้เขาสงบขึ้นนะคะสิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงนะคะ
ค่ะ
ก็คือการออกกำลังกายนะ
เออ
ไม่ว่าเจ้าของนะคะ จะเลี้ยงน้องหมาพันธุ์เล็ก พันธุ์กลาง หรือว่าพันธุ์ใหญ่นะคะ เราไม่ควรมองข้ามการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายคือ
อันนี้คือเราบิดอยู่ใช่ปะ
การเผาผลาญพลังงานนะคะ
ความเร็วประมาณนี้ค่ะทุกทีน้อง
ที่เขา hyper ดื้อดุก้าวร้าวนะหรือว่ากัดคนอะไรก็ตามนะคะ
แต่ถ้าเร็วกว่านี้หมามันจะ ไม่น้องไม่ต้องจับค่ะ
สามารถใช้การออกกำลังกายเนี่ยเทานะคะ
ท้องแบบเมื่อกี้
หรือว่าบำบัดเขาได้นะคะ
จะจับแล้วก็บางทีเร็วกว่าเมื่อกี้
เวลาที่เพื่อนๆพาหมาขี่จักรยานหรือว่าขี่สกูตเตอร์แบบนี้นะคะ
โอเค
สามารถมาสั่งซื้อสายจูงโจอี้ได้นะคะเราจะมี 2 ไซส์นะ
ระวังรถนะคะระวังรถนะ
ที่อยู่ในคลิปจะเป็นไซส์โจอี้จูเนียร์นะคะ แล้วก็สำหรับพันธุ์กลางกับพันธุ์ใหญ่จะเป็นสายจูงโจอี้นะคะ ใครสนใจติดต่อได้ทาง LINE นะคะ @dogmasterjoey ขอขายของนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ